สวัสดีครับพี่น้องครับ เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าเป็นที่คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันอ่าคอยกด ซับสไครบ์ กด อ่าดันซอยกันครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับ เฮาก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องนอกจากบรรยากาศดีๆยามมื้อแลง อ่า หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดงานเลยครับมาถ่าย คลิปให้พี่น้องเบิ่งบ้านนอกบ้านนาครับพี่น้อง ค่ำๆครับพี่น้อง เพิ่นกินหญ้า อ่าเพิ่นกินหญ้าอยู่เดี๋ยวนี้กำลังบ่ได้เข้าคอก เพิ่นกำลังเล็งหญ้าครับพี่น้องค่ำมา ตอน อ่า ไปล่ามไว้เบิดมื้อก็ มีแต่ฟางแต่นอนนั่งเฮ็ดเล่น บ่ฮู้ซ่ากินหญ้าแล้วครับคันค่ำมาครับเพิ่นก็ อยากฟ้าวแล้วฟ้าวกินหญ้าเข้าคอกนี่ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายครับพี่น้อง ตาลำลึกแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ก่อน ใหญ่มาเฒ่ามาก็ยังนิยมชมชอบคือเก่าครับพี่น้อง เพราะมันเป็นความฝังใจที่เราเคย เลี้ยงเคยเลี้ยงเนาะเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็ เป็นธรรมชาติบ้านเราครับพี่น้อง แบบวิถีชีวิตอีสาน อ่าคันย้อนหลังไปเมื่อสาวสามสิบปี ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกันตอนเป็นเด็กน้อยครับ ใหญ่มา เฒ่ามา ก็คือเก่าครับยังเลี้ยงคือเก่ายัง สรรหามาเลี้ยงอยากติดใจฝังใจที่เรา เคยเลี้ยงแต่ก่อน พอเพิ่นไถนาออกก็ เราก็เอาไปควายมาเลี้ยงครับ เอาควายมาเลี้ยงยามมื้อแลงเลี้ยงมาจากโรงเรียนก็มาเลี้ยงควาย เลี้ยงควายพ่อให้แม่ไถไร่ไถนา ยามแล้งสิเอานาเอาควายลงห้วย ควายลงห้วยกินเนี่ย เลาะเลี้ยงเลาะห้วย น้ำบ่มี ยามแล้งก็อยู่แต่ห้วยพู้นแหล้วครับ หาสอนบักกะปู มาตำแจ่วใส่บักขามตำใส่บักขามครับ กะปูน้อยตำใส่บักขามแซ่บแซ่บพี่น้องครับ คิดเห็นแต่คราวเป็นเด็กน้อย ตำกะปูน้อยใส่บักขามโอ้ใส่ใบบักถั่ว ขนาดครับพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะครับ เฮา กินสมัยนั้น บ่มีพยาธิพะเยาครับแต่ก่อนสมัยนั้นกิน ก็กินง่ายๆครับพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยกิน บ่มีพยาธิครับกินบักขามตำใส่กะปูกะปูน้อยครับพี่น้อง แซ่บกินกับข้าวเที่ยงครับพี่น้องขึ้นจากดำนาจั่งซี้ ก็ตำกะปูน้อยกินกับข้าวเที่ยง แซ่บแซ่บพี่น้องเลย อยากให้พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่ในวัยอ่าช่วงนั้น สมัยนั้นยังทันอยู่ก็คือจะคือจะได้สัมผัสครับพี่น้อง จะได้สัมผัสวิถีชีวิตบ้านๆเฮาแต่ก่อน ค่ำๆซ้ำนี่ครับพี่น้อง อากาศค่ำซ้ำนี่ พ่อแม่เพิ่นว่าลิงตากผ้าอ้อม ฝนตกหลังจากฝนตกใหม่จั่งซี้หรือว่าค่ำ อ่าฝน แดดพอลำไรครับพี่น้องแนมเห็น ลิงตากผ้าอ้อมเพิ่นว่า พ่อแม่เพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้ฟัง เป็นเป็นความ คิด เฮาเฮาเฮาได้เคยได้ยินได้ฟังมาเพิ่นเว้าให้ฟังพ่อแม่ แต่ก่อนก่อนครับ ม่วนครับแต่ก่อนใช้ชีวิต อ่าเป็นเด็กน้อยแต่คราวเป็นเด็กน้อยครับหาฟาดข้าวลานนั้นลานนี้ครับ หากินต้มไก่แล้วครับพี่น้องยาม เกี่ยวข้าวแล้ว เดือนหนึ่งเดือนสองครับพี่น้อง หาฟาดข้าว ลานนั้นลานนี้ซอยกันเด้ครับ ข้าวขึ้นเล้าก็ซอยกันเด้ครับกะตาคนละหน่วยยามขึ้นเล้าก็ ไปหิ้วข้าวขึ้นเล้าซอยเพิ่น ยามข้าวขึ้นเล้าโอ้ย ม่วนครับพี่น้องกินต้มไก่เรือนนั้นเรือนนี้เด้ นำลานครับพี่น้อง เป็นเด็กน้อย พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแต่เดี๋ยวนี้บ่มีดอกครับ แต่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่นี่บ่มีให้เห็นล่ะ อ่าเป็นการโตไผโตมันคุมื้อนี้ <laughs> สมัยก่อนสมัยก่อนมีอยู่แต่สมัยเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วครับ ชีวิตบ้านๆก็หาเบิ่งยากเริ่มหาเบิ่งยากวิธีการดำไร่ดำนา ก็บ่ค่อยมีคนดำแล้วมีแต่นาหว่านเบิดพี่น้อง นาหว่านเบิดข้าวก็ มีแต่รถเกี่ยวเกี่ยวมื้อเดียวนี่แล้วเท่าใดพัน บ่ได้ยากเดะครับบ่คือสมัยแต่กี้เกี่ยวข้าวจนเป็นเดือนสองเดือน ดำนาก็สองสามเดือนจั่งแล้วครับพี่น้อง ใช้เวลาเดี๋ยวนี้มันหย่อแผ่นดินเบิดนะใช้เวลา สิไปหั้นสิไปเมืองไปนาก็บ่ยากเดะ ใช้รถ คุมื้อนี้ขึ้นปั๊บฮอดปั๊บ ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีฮอดแล้วเดะบ่ยากพี่น้อง สมัยหย่อแผ่นดิน ครับสมัยหย่อแผ่นดิน สมัยนี้ อิหยังก็ง่ายไปเบิด เหี่ยนำไร่นาก็บ่ได้หัวซาเดะข้าวเหี่ยครับพี่น้องบ่คือสมัยโบราณ โบราณนี่ตกฮวงหนึ่ง เหี่ยฮวงหนึ่งก็พ่อแม่เพิ่นก็ อ่าฮ้ายเดะครับ เก็บ เก็บมาไว้ <coughs> เสียดายมัน เสียดายเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดถิ้มเฮ็ดทุ่มว่าซั้น คุมื้อนี้ว้ายเหี่ยเหี่ยจากรถเกี่ยวก็เบิ่งบ่เป็นครับพี่น้อง สะสายยาหยังไร่นา เหี่ยไปครับ บางเทื่อก็เพราะรถเกี่ยวเหี่ยรั่ว ก็เหี่ย ข้าวไร่หนึ่งบางเทื่อเคยได้สามสิบสอบ ซาวสอบสามสิบสอบเหลืออยู่สองสอบสามสอบ <laughs> ข้าวเหี่ยครับ ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็อากาศดีๆ แดดร่มลมตกล่ะ ค่ำ เอางัวควายกินหญ้าก่อนจั่งสิเอาเข้าครับพี่น้องคุยกับพี่น้องก่อนครับพี่น้อง กับบรรยากาศดีๆ ใช้ชีวิต แต่ก่อนนี่ก็โลดโผน หาอยากหากิน อ่า รับจ้างรับบายเด้พี่น้อง แต่ก่อนบ่มีเงิน เงินมันอึดเด้ ร้อยหนึ่งพันหนึ่งใช้แตกคราวเดียวเบิด ใช้เบิด บ่ได้ยากครับ แต่ว่าหาก็หายากคือเก่า แต่ว่า แต่ว่าเวลาใช้ก็ใช้เบิดไวคือกัน เงินพัน แต่เงินพันส่ำเงินร้อย สมัยก่อนนี่เงินร้อยส่ำเงินพันเด้เนาะ ใช้จ่ายกิน ซื้อของเต็มเงินร้อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้เงินพันหนึ่ง นี่พี่ตาแห่มาบ้าน เสยครับ ไปตลาดก็ได้กางเกงสองตัวสามตัว มีแต่ราคาแพงๆของแพงเบิดของเจ๊กของ พ่อค้า ครับ ของพ่อค้ามีแต่ของแพงๆ ของเฮาของถูกๆพี่น้อง ถูก ข้าวก็บ่เป็นราคา ของเจ๊กมีแต่ของแพงๆครับ แต่ของเฮานี่ ถูกขนาดราคาข้าวครับ ถูกครับ โอ้ย บ่คือผู้เมีย ดูแลแหน่เด้อครับ ชาวไร่ชาวนาครับ เกษตรกรเฮา ผู้ทุกข์ยากปากหมองครับ ผู้เป็นรากหญ้า เป็น เป็นกรรมกร เป็นเกษตรกรครับ คือเห็นใจ ชาวไร่ชาวนาครับ เฮ็ดยาก ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อเดียวครับพี่น้อง ได้เกี่ยวข้าวเทื่อเดียว แล้วก็ ว่างเว้นไปอีกบ่ได้เฮ็ดโดนครับ ฮอดขวบมันจั่งสิได้เฮ็ด ก็กินอยู่เท่าใดเดือนหกเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนครับ กว่าสิได้ ข้าวแต่ละเม็ดนี่เฮ็ดยากแสนยาก เฮ็ดมาแล้วก็บ่เป็นราคา คันข้าวอันนี้ผลดีปีใดผลดีแหน่เพิ่นว่าข้าวหลาย ลงราคาซ้ำพี่น้อง <laughs> บ่อยากขายครับ <laughs> จนบ่อยากขาย เสียดายข้าว ครับ ข้าวเจ้าก็ต้องไผออกออกทันตั้งหัวปีก็ไคอยู่ ข้าวเป็นราคาก็ดีอยู่ ผู้ออกช้าแหน่บ่ทันหมู่ก็ว้ายลงแล้วเพราะว่า อ้าวตายแล้วนำข้าวนำน้ำจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องวิถีชีวิต คนบ้านบ้านอีสานบ้านเราครับพี่น้องมันบ่มีหยังหลายดอก การใช้ชีวิตดำเนินชีวิตก็ การรู้จักใช้ชีวิตก็ ปล่อยมันว่างปล่อยมัน อ่าปล่อยวางครับพี่น้องปล่อยวางบ้าง ถิ้มๆไปบ้างบางเทื่อก็สิเฮ็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยหลายก็บ่ได้ชีวิต เราสิเอาเบิดดีเบิดซุอย่างให้มันยังเบิดซุอย่างเบิดซุเม็ดซุสตางค์ซุบาทซุสตางค์บ่ยอมเสียเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ครับ ต้องซื้อต้องใช้ต้องอยากต้องกินครับพี่น้อง ใช้ชีวิตพอเพียง ปล่อยวางชีวิตบ้าง อย่าสิเคร่งเครียดกับการกับงานหลายบางเทื่อมันก็ <coughs> บ่มีความสุขดอกครับพี่น้อง การปกสู่ปล่อยวางบ่ได้ วางใจแล้วมันโล่งใจ บ่ต้องไปยึดไปติดหลาย ยึดติดหลายมันก็บ่ได้อิหยังเกิดขึ้นมามีแต่ความทุกข์ในใจครับพี่น้อง ปล่อยให้มันมีความสุขกับชีวิตบ้าง อยู่บ่กี่ปีก็ต้องเสียชีวิตล่ะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปี คนคุมื้อนี่บ่อายุบ่ยืนยาวครับพี่น้อง หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี หกสิบ ปีก็ถือว่าเก่งแล้ว แต่ว่า เจ็ดสิบ ปีนี่หายากอยู่ บ่ค่อยมีคุมื้อนี่ เพราะว่าสารเคมีมันหลาย นำข้าวนำน้ำนี่มีแต่สารเคมีเบิดพี่น้อง ไปหว่าน หว่านแล้วก็ฉีดยาคุมหญ้า คุมหญ้าแล้วก็อีกสักพักหนึ่งข้าวขึ้นก็ต้องไปฆ่าหญ้า ขึ้นค่าค่าสองนิ้วสามนิ้วนี่คันบ่ฆ่าครับหญ้าบ่ตายพี่น้อง ต้องฆ่าในระยะส่ำ อ่า นิ้วมือ ส่ำนิ้วมือต้องฉีดยาฆ่า ถ้าเราบ่ฆ่านี่หญ้าก็บ่ตายครับพี่น้อง ท่วมข้าวท่วมน้ำครับ เผลอๆอาจสิบ่ได้ข้าวเลยปีนั้น ถ้ามันแล้งโดนจั่งซี้คือปีนี้ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง อาจห้วยนา นาฮ่องเขาเจ้าก็ไคอยู่ ข้าวนาห้วยนาฮ่องนี่ดี ถือว่าดีสุดยอดครับพี่น้อง งามปีนี้ใช้ได้ นาบางหม้องก็น้ำท่าน้ำท่งน้ำท่าดีก็ไคอยู่ ที่ว่านาสูงเรานี่โอ้ยบ่ได้เรื่องดอกครับบ่ผ่านดอก ยาก ยากหลายพี่น้องครับ เฮ็ดกินก็รู้สึกว่าลำบาก ลำบาก แต่บ่ได้กินข้าวใส่ข้าวดอข้าวเบาข้าว กข สิบห้าก็ยังยังบ่ทันน้ำอยู่พี่น้อง ฝนมาหล้าเด้อพี่น้องปีนี้ฝนมาหล้าฝนกับพายุเบิ่งหั้นล่ะ เข้ามาโนอึลเพิ่นน่ะ เข้ามาแล้วก็มาหล้าที่มาท่วมตอนหล้าเพราะว่าข้าวก็ตายเบิดแล้ว มันก็บ่มีประโยชน์ครับพี่น้อง มีแต่ถิ้มซื่อๆเสียถิ้มไปหว่านปุ๋ยไว้ก็จักสิได้บ่ได้ ถ้าเราบ่หว่านก็หมู่เพิ่นก็หว่านอยู่เราก็ลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่งครับ ถ้ามันได้ถ้าได้ก็ดีถ้าบ่ได้ก็ ก็ถิ้มซื่อๆเอาเงินไปถิ้มน้ำซื่อๆลงทุนไปบักหลายครับพี่น้องแต่ว่าข้าวก็บ่เป็นราคา ลงทุนไปคือ ไถก็จ้าง ปั่นก็จ้างไถฮุดไถฮอยนี่ก็จ้างครับ แล้วมาฉีดว่านฉีดยาอีกครับพี่น้องจ้างอีกเบิดจ้างทั้งเบิดเลย อ่าเกี่ยวอีกก็จ้างอีกครับพี่น้อง เออ ม่วนที่เราเฮ็ดบ่ได้ก็คือจ้างเอาเบิด ที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดก็คือตากนี่ครับตากข้าวท่าตากอย่างเดียว ตากแล้วก็ ก็ไคอยู่คันตาก คันฝนฝนฝนล้างท้ายจั่งซี้มันรินใส่ก็หอบข้าวแล่นอีกเสียเวลาไปเท่าใดมื้อครับ เทิงปลูกบักพริกบักพายแหน่เทิง มาเอากู้ข้าวกู้น้ำเมี้ยนข้าวเมี้ยนน้ำครับบางเทื่อก็บ่ได้ขึ้นบ้านดอกนอนอยู่ทุ่งนอนเฝ้าข้าวพี่น้อง <coughs> เพราะว่า ย้านลักข้าว เพราะว่า คุมื้อนี้ การหาอยากหากินก็ เด็กน้อยเล็กๆมันก็ขี้ดื้อก็หลายครับพี่น้อง เพราะว่า พวกก็รู้อยู่พี่น้องก็รู้อยู่ว่า สารสิ่งเสพติดมันหลายครับพี่น้อง บ่มีทุกหมู่บ้านทุกตำบลครับพี่น้อง ทุกหมู่บ้านทุกตำบลเลยสิ่งเสพติดนี่ก็ เผลอบ่ได้เด็กน้อยมันก็ดื้อแหน่คุมื้อนี้ ลัก ไปขายซื้อ ก็บ่หาอยากหากินเด็กน้อยมันบ่เฮ็ดงานพวก เล่นสารสิ่งเสพติดนี่ก็บ่บ่ค่อยเฮ็ดงานเฮ็ดการ มีแต่ หาเล่นหากินไปมื้อๆครับ หลายคุมื้อครับ ได้ยินแต่ในข่าวใน ช่องเพิ่น ครับ ฆ่ากันพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อ ลูก ลูกติดยาฆ่าพ่อ ครับ โอ้ ชีวิต เสื่อมเบิดสังคมเสื่อมพี่น้อง อ่าผู้เป็นใหญ่นายโตเจ้าใหญ่นายโตเพิ่นก็บ่ บ่ดูแลทั่วถึง ผู้มีอำนาจก็บ่บ่ปราบให้สิ้นซากครับ จังว่ามันมันก็เลยเป็น เป็นเรื่องยากยาก ถ้าผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจบ่เฮ็ดแล้วก็มันยากครับพี่น้อง ปล่อยชาวบ้านต้องดูแลกันเอง ดูแลชีวิตของไผของมันเองครับ <coughs> คุ้มครองรักษาทรัพย์สินของไผของมันเอง มี ทองหยองก็บ่สมควรที่มาใส่มาอวดครับพี่น้องเพราะว่ามัน มันเป็นของสิ่งล่อใจล่อตาล่อใจครับ เพราะว่า คนก็เกิดความโลภในใจความอยากในใจแล้วมันก็ มันเป็นโจรทันทีจิตใจมันเป็นโจรอยากลักอยากซกอยากขโมยของหมู่ของเพื่อน เอาครับบ่ได้คำนึงถึงว่าอิหยังเป็นหยังคุณธรรม บ่มีครับคุณธรรมบ่มี คุณธรรมจริยธรรมบ่มีครับมารยาทก็บ่มีครับ ทางสังคมบ่มี จังว่า ก็ ค่ำแล้วครับก็สิเอางัวควายเข้าคอกครับพี่น้อง เพิ่นก็กินหญ้าอยู่ตอนนี้กำลังอิ่มแล้ว นี่ครับ เพิ่นกินหญ้าอยู่ตอนนี้ สองตัวครับพี่น้องมีสองตัวครับพี่น้อง <coughs> เลี้ยงไปเล่นไป ดีกว่าอยู่ซื่อๆครับพี่น้อง อ่างัวควายตัวนี้เฮาก็ซื้อมา ซื้อมา สี่พัน สี่พัน สมัย ได้สิบปีแล้วพี่น้องสิบปีซื้อมา สี่พัน สี่ สี่พันห้าครับพี่น้องเพราะว่าเขาแม่ไปขา เขาแม่ไปขาก็เลย <coughs> เลยซื้อเอาน้อยๆซื้อมาหน่อยๆพี่น้องแต่มาเลี้ยงมันได้ลูกสองตัวสามตัวแล้วครับพี่น้อง ได้ลูกสามตัวสองตัวสามตัว มันก็อยู่ มามา หูจักความครับพี่น้อง ควาย เลี้ยงครับ ฮักเจ้าของ ไปไสก็แนมขี่มอไซค์แล่นแล่นนำครับมันเห็นมันฮ้องนำ นี่มีท้องนี่มีท้องครับใกล้จะออกแล้วครับพี่น้อง อีกบ่โดนก็ออกครับพี่น้อง <coughs> จังมาถาลุ้นกันพี่น้องนมไข่แล้วเนี่ยไก่ละ ครับ จักหน่อย ผู้มักผู้มักก็มีครับมักกินน่องน่องควายน่องงัวกินได้เบิดครับพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาก็กิน บางคนคนไทยอาจจะบ่ <laughs> อาจจะบ่อาจจะบ่สันทัดในเรื่องนี้ครับพี่น้องแต่ว่าคนอีสานเฮากินครับน่องงัวน่องควาย อิ่มเด้มื้อนี้เพิ่นอิ่มครับไก่ละบ่โดนอีกบ่โดนก็ออกครับก่อนปลูกพิงนี่ต้องต้องออกควายหน่อยเพราะว่า อาจจะออกก่อนก็บ่ได้บ่แน่ครับเก้าเดือนสิบเดือน ควายก็จะท้องโดนกองงัวอยู่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะออก ออกโดนโดนจังออก เก้าเดือนสิบเดือน ครับแต่ว่าตัวแม่นี่ออกไวอยู่ครับ บ่บ่เลยบ่เลยเลยไปก็บ่กี่มื้อ บ่เกินสิบมื้องัวนำควายอยู่กับธรรมชาติครับพี่น้องบ้านเฮา ก็เป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องก็บ่นไปจ่มไปพี่น้องอย่าเบื่อเด้อครับพี่น้อง จ่มให้ฟัง เรื่องเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้กัน จ่มให้พี่น้องฟัง ก็อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะการใช้ชีวิตมันอยู่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะมันวนเวียนอยู่กับวังวน กับวัฏจักรของมนุษย์ เป็นเหตุ มีเหตุมันจึงเกิด ครับ เกิดเพราะเหตุเรื่องเกิดเพราะเหตุครับ จึงเป็นเหตุเป็นเรื่องเป็นราวครับพี่น้อง เกิดสาเหตุจากเฮ็ด YouTube ก็เป็นมีเหตุมีสาเหตุครับ ก็ย้อนความอยากนี่ครับพี่น้อง ครับ ก็ ได้เวลาแล้วครับพี่น้องก็สิขอ อำลาพาจาก อ่าอย่าอย่าลืมพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด อ่ากดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพี่น้องฝากให้พี่น้องครับพี่น้องเข้ามาชมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจและคอยให้กำลังใจกันตลอดมา สวัสดีครับ